สวัสดีครับบ่าวยาวสาวสีสวัสดีครับ โอ้มันนี้เป็น <laughs> สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับอ่าทุกวันที่สิบสามเดือนเมษายนนะครับ นี่นะครับหมู่บ้านบ่าวเหย้ากับสีมี การใส่บาตรนะครับตอนรับปีใหม่ของไทยนะครับ เหย้านะครับบุญ วูนะครับอืม อ่าสามบ้านสี่หมู่นะครับกำลังเตรียมของใส่บาตรนะครับ คนกำลังออกมาใส่บาตรนะครับอืม นี่นะครับ นี่หน่อยนี่ก็มาดิหน่อยนี่ เออ หน่อยนี่ออกมาแล้วคุณ
เดือดเต้นจ่องมาละ
โอ้คุณ ปูญาตายายนะครับบอกมาใส่บาตร
ก็ไปละ
บอกกับบอกกับยายนี่แล้วโอ้บอกกับไผนะมาสั่นยายว่า
<laughs>
เอ้ยยายมาบอกกับไผมาสั่น
ใส่บาตรด้วยจ้าเตรียมเตรียมของใส่บาตร
อืม มาสั่นน้อย มึงแว่น้อยมาถาใส่บาตร
รอใส่บาตรครับ
ผมจะไปทาอยู่นะ เขตเพชรเนียนสวยนะดะ
พิเศษพิเศษ
มาทำบุญ
โอ้ใหญ่เป็นบ้าวเหรอ
มาทำบุญวันสง
ทำบุญนะครับวันสงกรานต์นะครับสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับโอ้นี่ครับ
ชีวิตสิได้รุ่งเรืองชีวิตสิได้อยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขวันสงกรานต์แม่ลูก เจ้า บ่าวเงาบ่าวเงาเอ้า บ่าวเงาสาวสี
บ่าวเหย้าสาวสี มาพามาเบิ่งบรรยากาศหน้าหมู่บ้านนะครับหมู่บ้าน
คืออากาศก็ดีดีแม่ลูกล่ะ
โอ้ที่ตกที่ตกกัน ใส่คนรอใส่บาตรบ่เนาะบ่เนาะ
บ่ตกดอกลูกบ่ตก
แม่นแม่นตกก็บ่เป็นหยังนะครับสงกรานต์เนี่ยพร้อมเปียกนะครับพร้อมเปียกนะครับซุ่มเย็นซุ่มเย็น โอ้หุ่นนะครับโอ้ยอันนี้แหละน้ำกวนมานี่ <laughs> โอ้บรรยากาศนะครับละ
กลุ่มคนสวยละมาถ่ายตักบาตร
ของทุกปีนะครับของวันที่สิบสามเมษายนนะครับทุกคนจะออกมารอใส่บาตรนะครับอยู่ อยู่ถนนเส้นกลางบ้านเนาะแม่เนาะแม่นบ่เออ
เส้นกลางบ้านสายตรงสามบ้านสี่หมู่
โอ้บรรยากาศดีครับมื้อนี้บ่แดดนะครับ บ่ฮ้อนบ่แดด เออเฮ็ดบุญบ่มีแดดครับมื้อนี้ชุ่มช่ำชุ่มช่ำนะครับโอ้บุญนะ <laughs> ครับ อาสั้นอาสั้น <laughs> คุณนะครับโอ้หุ่นออกมา ลอดใส่บาตรนะครับนี่
ไล่สด
ไหน เอ อ เพิ่นน่ะเพิ่นแก้เพิ่นน่ะมิ่งขวัญ
นั่นละมีแม่ยิ่งซุ่มนั่นผู้ชายเบิด เมื่อเราแม่นมักบอกหยังเด้อว่าแต่พอโทรมา
อืม ผู้ชาย
ปีนี้มีลูก
อันนี้ลูกอีนุชอืม
เกิดได้ผู้ชายแต่ว่า
เออ
หาลูกอี
เออ
บักกอดกับว่าผู้ชาย
นี่
แม่น
ออกมาใส่บาตร
บอกว่าไปหันลูกเกิด
มาแล้วมาแล้ว หุ่นใหญ่ใหญ่ก็มาโอ้ยมันมายากก็ต้องมาครับมายากก็ต้องมา
ไปนั่ง
เออไปได้บ่
ได้
เออ
เจ้านี่คือ
เห็นนะครับโอ้มายากก็ต้องมานะครับเป็นวันคืนปีใหม่ อันนี้เป็นยามูนะครับมูหักมูแพงของบ่าวเหย้าด้วยนี่ นี่
อะไรกี่ว่านังกี่
นี่
นังกี่ละ
โอ้โห รอใส่บาตรนะครับของทุกปีนะ นี่โอ้บรรยากาศวันนี้บ่ฮ้อนครับ รอได้โดนนะครับหลวงพ่อมันกำลังเดินทางมา ไป นั่งนี่บ่เออโอ้ ครับ
ครับครับเอ้ย บ่าวเหย้า
บ่อยู่ อาเจ้าบ่ให้เฝ้า เลยผู้ใส่เลยผู้ใส่เออ
บ้านได้คนหูละ
อยู่เอกอุดร โอ้นะครับเริ่มมาแล้วนะครับขบวน ขบวนของหลวง ปู่หลวงพ่อนะครับของหลวงพี่หรือว่าของ พระลูกวัดในสามบ้านสี่หมู่เขานะครับพระอาจารย์ อ่าพระครูอาจารย์ท่านรองอำเภอท่านนายอำเภอนะครับ อ่า นี่นะครับทุกคนกลับมารอทำบุญนะครับในวันขึ้นปีใหม่ ของทุกปีนะครับเป็นบรรยากาศหน้าบ้าน บ่าวเหย้านะครับ ทุกคนออกมารอนะครับ รอทำบุญ นี่ยายยาเฒ่าก็ออกมาแล้วนะครับ ยาเฒ่าผู้ยาตายายออกมาเบิดนะครับลูกหลานลูกเล็กเด็กหน่อยนะครับ เอานี่เพิ่นว่าจะเป็นพี่ซิสเตอร์เพิ่นเพิ่นว่า ขอขอขออย่างเดียวอย่าไทยตอนผู้ให้ <laughs> เออ เป็นไปได้บ่พี่ซิสเตอร์ต้องงามตลอดเด้เอาเออพี่ซิสเตอร์ต้องงามตลอดเวลาเด้ป้าเบิ่งลูกสาวเพิ่นใหญ่ใหญ่ท่านหรอกโอ้ โอ้ย คนคนเห็นหลายเลยเด้อขายระวังเด้อระวังเด้อ ขายขายเลยเด้อขายเลยเด้อนี่ เออนะครับ
ป้าดูบังเกือ
คือบ่คือบ่
ปากคือกันหมดกันหมดวันนี้วันสงกรานต์
เออสงกรานต์นะครับ
กันวันเด็กชีวิต
โอ้หุ่นมาแล้วมาแล้วบ้านกลางเราหุ่นน่ะ โอ้
เอ้ยไทยพูดจะได้จะแม่ของไหน
นับนำไปเบิ่งเด้ออยู่สองบ่าวเหย้าสาวสีนำไปเบิ่งเอาเด้อใน YouTube น่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับอืม ส่วนย่ายอันนี้เพิ่นว่าถ้าได้สงสัยเลยครับว่าผมบอกกับผู้ใดว่าท่านเอานี่นี่
ดูใบย่ายเท่านี้อายุจักปี
<laughs> นี่นะครับย่ายเฒ่านี่ออกมาแล้วนะครับ สี่ร้อยปีแล้วนี่ <laughs> ยังแข็งแรงนะครับนี่
เก้าสิบสองเก้า
ได้เก้าสิบสองปีแล้วนะครับ ยังถีบจักรยานไปวัดทวนๆนี่ครับทุกมือนี่ <laughs> โอ้ย
เก้าสิบสอง
นี่นะครับ
แล้วย่ายนี่ร่างกายเบิ่งดูบาดเจ็บ
เนี่ย จักรยานคู่ใจเพิ่นเด้อนี่นี่เพิ่นถีบโอ้เพิ่นเก้าสิบสองปีเพิ่นแข็งแรงขึ้นยังนะครับนี่ พูดนี่อันนี้หน้าบ้านบ่าวเหย้านี่เบิ่ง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 แม่บ่าวเหย้านางผู้รู้พุ่น โอ้โหพุ่น พุ่นเหย้าเหย้าไปฮอดพูนนะครับ ตักบาตรปีใหม่มาสั่นย่ายเถาว่า สงกรานต์นะครับโอ้บ่ฮ้อนพร้อมได้มือนี่บ่ฮ้อนพร้อม อากาศดีอากาศดีอืม อืม อากาศดีแดดไม่ออกนะครับ อากาศดีแดดไม่ออก วัดศรีบุญเลี้ยงนะครับในอำเภอประจักษ์นะครับ ในอำเภอประจักษ์พระหรือว่าในตำบลมุงจานนะครับเพิ่นมาบิณฑบาตนะครับโอ้มาแล้วครับใกล้ฮอดแล้ว นะครับโอ้ เริ่มเห็นขบวนนะครับ เริ่มเห็นขบวนเขามาใกล้ๆแล้วนะครับ มาแล้วคุณเออเพราะว่าพอกับแม่เบ้าย่าก็ออกมาแล้วครับคุณ นี่ครับโอ้ขบวนใกล้มาฮอดแล้วคุณนะโอ้ นี่นะครับตอนนี้พระอาจารย์ก็ได้ เดินทางมาฮอดหน้าบ้านแล้วนะครับ นี่นะครับโอ้นี่หน่อยครับมีนะครับเนี่ย <laughs> นี่ นี่นะครับ นี่กัน เป็นบรรยากาศ การใส่บาตรเรียบร้อยนะครับอนุโมทนากับทุกคนนะครับที่ได้รับชมคลิปนี้นะครับ ขอบุญกุศลในครั้งนี้ส่งถึงเลยครับทุกคนหรือว่า เอฟ ซี ที่รับส้มบ่าวยาวสาวสีในครั้งนี้นะครับ ขอให้บุญกุศลขอให้ทุกท่านนำลำรวยๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขผู้สุขคนนะครับ สาธุนะครับ